ผมมีความจริงบางอย่างอยากจะบอกหัวหน้า ผม
คุณ จะบอกอะไร คุณจะสารภาพรักผมเหรอ
หัวหน้า เป็นอะไรหรือเปล่า คุณจะพาผมไปไหนเนี่ยหัวหน้า
เอาน่า เดี๋ยวก็รู้ ถึงแล้ว พร้อมนะ
อืม ตื่นเต้นจะแย่แล้ว เฮ้ย
ครูครับ ถึงแม้ว่าข้าวของมันจะลุมันจะผุจะพังไปได้ แต่ถ้าหัวใจของหมู่เฮาเนี่ยยังมีความฮัก มีความสามัคคีกัน มันก็บ่มีอย่างที่จะมาทำลายหมู่เฮาได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับขมา
โอ้ หัวใจผมคนเดียวครับ เนี่ยหมู่เฮาตึงมดตึงหมู่ตึงบ้านตึงผาปันดาวทุกคนเลยครับมอบมือครับ
จริงด้วย ขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับผม
ก็คือเสียว่าเป็นของขวัญจากหมู่เฮาชาวผาปันดาวกันเลยกันเนาะครูเนาะ แล้วก็หมู่เฮาก็หวังว่าครูคงจะ อยู่กับหมู่เฮาไปเมินๆนะครับ <laughs> ช่วยกันทำทุกคนเลยครับแล้วออนวันนี้ก็ช่วยกัน
หนูจ้อยทาสีตอยหนูตอย
เออเออเออ
แหมปัจจัยผมเนี่ยนะครู นี่ผมต้นไม้แล้ว
ต้นไม้เลยเหรอ
ไปไป
ไอไอ
ไป
ทำป้าย
ไปช่วยด้วยไปใจไปตรงไหนพูดอ้าวไปใจแล้ว
กาแลอับอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย เก่งเก่งเก่งกันทุกคนเลยเก่งกันทุกคนเลยเออ
เก่งมากทุกคน
อืมอืม